ค่ะ
อ่ายัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะที่
รุ่งเรืองอินเตอร์นั่นเองนะครับ
รุ่งเรืองอินเตอร์
และวันนี้นะครับมาแบบคึกคักนะครับอยากจะให้หลาย
คือคักแน่นอน
ๆ คนคึกคักร่วมด้วย ด้วยการกดไลค์ก่อนแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ
ตอนนี้นะ
เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆจากเรานะคะ
นี่
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เจอกันกับต้านะครับ พี่ส้ม น้องอ้อยแล้วก็อ้อนเหมือนเดิมนะครับ เมื่อวานครับผมน้องอ้อนทุกคนครับสาวๆ ผมอะฝากงานไว้ว่า เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเขาเรียกว่า preview นะครับสำหรับเจ้าตัวรถนี่เลยครับผมนั่นคือ
เอดีวีสามห้าศูนย์
เอดีวี สามห้าศูนย์ค่ะ
เย้นะครับ ก็สมกับการรอคอยบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า
ใช่แล้ว
วันนี้สาวๆเขาเตรียมตัวมาดีมากๆ เพื่อที่จะมา present นะครับ เจ้าตัว เอ ดี วี สามห้าศูนย์ นี่แหละ ในฐานะเนาะที่พี่ต้าเป็นคนที่ใช้รถของ Honda เองก็ตามนะครับ
ค่ะ
เอ่อแล้วก็รวมถึงคนอื่นๆด้วย แล้วก็พวกเราเองก็อยู่ในเขาเรียกว่าเป็นเอ่อเจ้าของแอดมินใช่ไหม <laughs>
เออ เออเจ้าของ
อ่ะ เราจะได้รับเขาเรียกนะครับ feedback นะครับในเรื่องของตัวรถคันใหม่มาหรือยังอะไรยังไงวะทุกค่นจะสังเกตเห็นนะครับ
ใช
ไม่ว่าจะเป็นอ่าหลาย ๆ คนที่แต่งหน้ามาเข้มๆเนี่ยไม่ใช่อะไรครับ ขอบตาดำกันหมด
ขอบดำหมดแล้ว
ขอบตา
ตอบและถล่มทลายนะคะเพราะตอนนี้
อ่ะ คุณคุณลูกค้าบางท่านน่ะเลิกงานดึก แล้วก็เพิ่งจะมาแบบเขาเรียกนะครับ
ค่ะ
สนใจให้เข้ามาดูหน่อยว่ารุ่งเรืองอินเตอร์มีอะไรยังไงนะครับก็
ล่าสุดคือตีสองค่ะ
ครับผม พี่สอง
ตีสองนะคะ
อ่ะแต่วันนี้เราพร้อมเต็มที่เนาะพี่ส้มเนาะ
เต็มที่ค่ะวันนี้
ค่ะ
เห็นบอกว่าพี่ส้มพี่ส้มเพิ่งแบบเขาเรียกครับแอดมินมาหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ค่ะทำการบ้านมาดึกค่ะ
อ๋อทำกันบ้านมาดึกอ่ะ
ทำการบ้านดึกนะคะ
ทำการบ้านดึกแล้วก็ให้ข้อมูลกับท่านลูกค้านะคะที่สนใจและวันนี้ค่ะเราเตรียมข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วมาฟังพร้อมๆกันได้เลยนะคะ
อ่ะ อ่า ใช่ อ่าโดยส่วนหนึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะศึกษาข้อมูลมาอยู่แล้ว แต่ว่าไลฟ์นี้นะครับเราจะมาแบบเหมือนกับเขาเรียกนะไม่เชิงว่าชมอ่ะพี่ส้ม
อืม
เชิงว่าเฮ้ยพูดตามจริงว่ามันโอเคหรือเปล่า
ใช่
เรามาดูรถตัวจริงใช่ค่ะ
นะครับ ใช่มันเหมือนเมื่อกี้ผมบอกไปว่า
เราจะไม่อวยนะคะเพราะว่าเราจะให้ลูกค้ามาจับแบบมาสัมผัสเองอ่า
เราจะไม่ อ่า ก็ มันเหมือนเมื่อกี้ครับที่ผมพูดไปว่าในส่วนตัวเนี่ยผมก็ชอบขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะครับแล้วผมอ่ะถ้าสมมติว่าผมเป็นคนที่แบบอยากซื้อรถอ่ะมันจะตอบโจทย์ผมหรือ
ค่ะชอบอยู่แล้วอ่า
อ่
เปล่าอะไรอย่างเงี้ยเอา
อ่
า
งี้ดีกว่าเนาะนะครับเอาเริ่มเลยดีกว่า
า
อ่ะไป
ครับผม
เริ่มกันเลย
เลย
ไปเลยค่ะน้องออย
ดีกว่าค่ะ
วันนี้ที่เราเอามาชม
พี่ต้าค่ะ
อ่ะ
เอาเอายังไง
เดี๋ยวนะคะ
เอายังไง
พี่ต้าค่ะ พี่ต้ารู้ไหมว่า เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่สี
พี่ต้าพอทราบมานะครับว่ามันมีสามสี
สี
อ่านะครับ
อ่ะ มีสีอะไรบ้างเอ่ย
สีนี่เลยสีแดงนะครับสีดำแล้วก็สีเทา
ก็สีดำนะคะแล้วก็สีเทาดำนะคะ
ใช่ครับ แต่ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยก็เอ่อยังไม่ทราบลึกเท่าไหร่ว่าเฮ้ยมันยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
มันมีกี่รุ่นกี่แบบอะไรอย่างนี้
ประมาณนั้น ใช่
ใช่
ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
คะอ่า
มันมีกี่แบบครับผม
อ่า
มันมีตัว standard นะคะ
อ่า
แล้วก็มีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไร
รถสี
รถสี
ไม่รู้เลย
อ่ะ เอาใหม่นะคะเอาใหม่เอาใหม่
สตาร์ทนะคะแป๊บนึง
เอาใหม่นะคะ เอ ดี วี สามห้าศูนย์นะคะ
อ่า ครับผม
ค่ะ
ที่เปิดตัวมาใหม่ล่าสุดนะคะตอนนี้เรามีออกมาทั้งหมด
ครับ
สี่ รุ่น
สี่รุ่นนะครับอ่า
สี่รุ่นนะคะ นั่นก็คือรุ่น Standard นะคะและรถซิ
ครับผม รถ
และ
งค่ะ
ซิงนะ
รถซิง
แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็มีรุ่นชุดแต่งตัวนี้นะคะ
นี่นะครับ ชุดแต่งจะเป็นแบบอ่าเขาเรียกว่า Urban Racer Edition นะครับ
อ่า ชุดแต่ง Urban Racing Racer
Racer เออ Racer Edition อ่าเรียกไงก็ได้มันก็คือ
อ่ะ
เป็นเป็นรถที่ใช่ครับชุดตัวแต่งสี
ชุดตะแต่ง
ชุดแต่งนะคะสีแดงนะคะและอีกรุ่นหนึ่งก็เป็นชุดแต่งเช่นกันแต่เป็นชุดแต่ง
แดงนี่แหละ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ อ่าครับผม
เอช ทู ซี นะคะ
เป็นแบบ Touring นั่นเองนะครับสองสไตล์
Touring เออ
เอาง่ายๆมีชุดแต่งแบบ Special สองสไตล์
อ่า
ส่วนรถธรรมดาก็มีสอง type ก็ปกติกับรถซิง
อ่า
โอเคนะครับ
อ่ะ
คือแล้วมันต่างกับกับกันกับอ้าวเมื่อวาน เอ ดี วี เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์ไปไหนแล้วครับ
ปล่อยไปแล้ว
ปล่อยไปแล้ว
ส่งมอบไปแล้ว
อ๋อ
โอ้ไม่ใช่อันนั้น
ส่งมอบไปแล้วค่ะ
ไปแล้ว
ส่งมอบไปแล้ว
อันนั้นอันนั้นพีซี
ชี้โป้ยไปเรื่อย
อ๋อกำลังจะบอกอยู่เลย มันมัน
อันนั้น พี ซี เอ็กซ์เออ
เออ มันต่างอะไรกับ ร้อยห้าสิบ ครับ
อ่า
รูปทรงนะคะ
อ่า
อันดับแรกเลยก็คือจะเป็นรูปทรง
ครับผม
รูปทรงของเราเนี่ย ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ ของเราก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้ แต่อันนี้คือเราทำมาใหม่และพัฒนาขึ้นกว่าเยอะ
นี่จากเท่าที่ผมเห็นนะครับ
มากๆนะคะ
คือมันดูเหมือนว่ามันจะตัวใหญ่มากขึ้น
ใช่
นะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าถ้าเป็นผู้ชายก็คือเหมือนไปเล่นกล้ามมา มันดูมี muscle ขึ้นอ่ะ
อ่ะฮะ
หมายถึงว่ามันบึกบึนขึ้นใช่
บึกบึน
บึกบึนขึ้น
เออ
ครับพี่ส้มเออ
นะคะ
ล่ำขึ้นนะ
ใช่ครับมันล่ำขึ้นแล้วก็
ล่ำขึ้นจากเดิมนะคะ
มันน่าจับต้องกว่าเดิม
อ้า
ใช่
ยดูมีเสน่ห์นะเออ
อ่าครับผมก็คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยเหรอครับ หรือว่าไม่หมดหรือว่ายังไงครับ
อืม
เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งเก็บไว้ก่อน
เอาไปทีละจุด
เก็บกุญแจ
เอาไปทีละจุด
ฮะ
เอาไปทีละจุดอ่า
เก็บกุญแจไว้ก่อนนะคะ
แต่ถ้าเป็นตัวเครื่องเหมือนตัวเครื่องอย่างเงี้ยคือเขาจะดัดแปลงมาจากอ่ามันจะไม่ต่างกันจากตัว Forza สามร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
นั่นหมาย
คะเพราะว่าใช่
ค่ะเราเราจะ
ถึงว่า
ค่ะเพราะว่า
ว่า
ตัวข้างในของเขาอ่ะจะดัดแปลงจะแตกต่างกันแค่นิดเดียวแค่ตรงหัวเครื่องแค่นั้นค่ะ
อืมนิดเดียว
ใช่นิดเดียวเอง
เห็นบอกว่ามีเขาเรียกนะเป็นแบบเหมือนอ่าเขาเรียกว่าน้ำมันนะครับใช่ไหมครับที่ที่เอาไว้หล่อลื่นตอนที่แบบกระบอกสูบเขา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช
การอัดฉีดน้ำ
ทำงาน
่
มันนั่นเองนะคะ
อ่าใช่ครับอ่าก็ต่างกันนิดนึง
เพราะว่า ใช่ต่างกัน
ถ้าเทียบกับ
นะครับ
นิดนึงแต่จริงๆแล้วเขาก็บอกว่าดัดแปลงมา
Forza สามห้าศูนย์เนาะ
ใช่ครับพี่ส้ม
จาก Forza สามร้อยแค่นิดเดียว
อื
อ่า
สามห้าศูนย์
ม
ของเรานะคะอ่ะเรามาดูที่ตัวรถของ
เออน่าจับมาก
เอดีวีเราดีกว่าใช่ค่ะ
ทีละจุดเลยดีกว่าจากจุดแรกเลยครับ
อ่ะจุดแรกเลยนะคะจะเป็น
ที่พี่เห็นเนี่ยคือด้านหน้ามันเป็นยังไงบ้างครับน้องออย
ด้านหน้านะคะก็คือจะเป็นไฟนะคะ จะเป็นไฟ
ครับ
แอล อี ดี รอบคันเลยนะคะ
อืมเป็น แอล อี ดี รอบคันเลย
ใช่อ่ะโชว์ไหมโชว์ไหมโชว์ไหมอ่ะโชว์เ
อยากโชว์
อ่าเรามี
ลย
โชว์หน่อยนิดนึง
ให้ชมแบบอย่างชัดเจนนะจ๊ะ
ใช่
โอ้โห
อ๋อมันเป็นมันมีความเป็นก็ แอล อี ดี อ่ะ
เป็นแอล
ใช่ค่ะ
อี ดีรอบคันนะคะ
เป็นแอลอี ดีคู่นะคะโฉบเฉี่ยวนะคะ
แอล อี ดี คู่ เฮ้ยเจ๋งอะ
นี่
เจ๋งไหมเจ๋งไหม
แต่อ้อนอะชอบ
ไป
นี่นี่
เสียงมากเลยเสียงของเขาคือแบบสตาร์ทออกมาคือแบบบึ้มมากเออ
บึ้มเลยนะคะ
บึ้มบึ้
จริง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
มเลยใช่
จริง
จะพาไป
ไหมบึ้มบึ้ม
เดี๋ยวเราจะสตาร์ท
สตาร์ท
เดี๋ยวเราจะพาไปสตาร์ทให้
ให้ดูนะคะ
เออ
ดูนะคะแต่ว่า
ครับผม
อ่ะต่อไปค่ะ
ตอนนี้เรามาดูด้านหน้าก่อนนะค
ด้านหน้าก่อน
ต่อ
ะ
ด้านหน้าตรงนี้
ไปค่ะต่อไปค่ะ
อ่าต่อไปนะคะ
เฮ้ย ครับผม
ชิวของเรา
ชิล
พี่ต้ารู้ไหมว่า
อ๋อ
อืม
ชิวของเราปรับได้กี่ระดับ
เห็นบอกมานะครับว่าปรับได้ถึง สี่ ระดับด้วยกันนะครับ ตัวนี้แต่ว่าเป็นปรับมือเหมือนเดิมเนาะ
เป็นแบบ manual นะไม่ใช่เป็น
ใช่ค่ะ
อ่า
แบบไฟฟ้าเนาะ
แบบนี้
เหมือนของอ่าฟอร์ซ่าใช่ไหมคะฟอร์ซ่าจะเป็นไฟฟ้า
ฟอร์ซ่าฟอร์ซ่าจะเป็นแบบไฟฟ้าใช่ค่ะ
อ่าแต่ของ เอ บี ดีเอ
นี่ปรับได้นะคะ
ดี วีสามห้าศูนย์จะเป็นปรับมือนะคะปรับแบบ manual นะคะปรับได้ถึงสี่ระดับเลย
อ่า
สี่ระดับเลย
สี่ระดับเลยน้อง
นะคะ
นะคะช่วย
อ้อน
ลดแรงลมปะทะหน้าขณะขับขี่นะคะอะลองดูซิพี่ต้าลองดูซิ
ไหนลองลองลองดูเดี๋ยวลองดูว่า เดี๋ยวลองดูว่า
อันนี้มันสุดหรือยังคะ
อันนี้มันสุดแล้วครับ
สุดแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปทางนี้
แต่พี่ดึงขึ้นสุดแล้วไหนดูดูแบบดู นะ มันก็จะเอ้ยมันมันถ้าอันนี้
อ่ะเป็นไงเป็นไง
บ่เอาขาตั้งขึ้นอ๋อมันก็สตาร์ทได้อยู่เนาะ
สูงร้อยเจ็ดสิบนะ อันนี้มันเออสูงร้อยเจ็ดสิบถ้า
ไปค่ะ
ปรับขึ้นสูงสุดพอดีอ่ะคือลมเลยหัวไปเลยนะครับบังได้โอเคไม่ไม่ไม่
ใช่ค่ะ
ไม่บังเลยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ปัดไม่บังได้
แบบ
<laughs> บังได้โอเค
เราสูงกว่า
นะครับ แต่ถ้าแบบเฮ้ยเท่านี้มันก็จะอาจจะมีแบบโดนหน่อย
อ่ามันก็จะ
ถ้าเกิดใครชอบแบบเขาเรียกอะไรปะทะลม ลม
ค่ะ
อ๋อแน่นอนเออขับมอไซค์นะมันต้องแบบว่า
มันต้องปะทะอะเออ ก็ ไม่ต้องปรับ เอ้ยแต่ปรับง่ายปรับง่าย
นิดหนึ่ง
ปรับง่ายครับผม
ปรับง่ายมากนะคะ
ใช่ครับอ่ะต่อเลยครับผม
อ่ะ แล้วเรามาดูกันที่ด้านหน้านะคะ ด้านล่างเนี่ยพี่ต้านี่เขาจะเป็นระบบนะคะ
อืม
ระบบเบรกแบบ เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลังค่ะพี่ส้ม
ว้าว
อ่า เอ บี เอส นะครับตัวนี้
ใช่ค่ะเป็น เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลังเลยใช่
ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลย ก็เหมือนเหมือนกันกับ Forza เลยตัวนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับ แล้วโช้คล่ะครับผมเห็นแบบมันแบบเหมือนมันจะใหญ่กว่า
อืม
Forza ด้วย ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โช้คของเรานะคะพี่ต้าโช้คของเราโช้คหน้าเพิ่มระยะยุบ
ตัวโช้คตัวนี้ อ่า ครับผม
ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตรเลยอ่า
อ๋อโดยโดยปกติอ่ะมันมาแค่ร้อย
ใช่ร้อยร้อยสิบ
ใช่ไหมครับ
ถ้าเทียบกับตัวร้อยห้าสิบใช่
แค่นั้น
อ่าใช่ครับ
ไหมอ่า
ถ้าเทียบกับตัว ร้อยห้าสิบ รวมถึง Forza เอง อันนี้ไม่ได้บัฟนะครับ <laughs> ก็คือมันเพิ่มขึ้นไง
ใช่ มันเพิ่มขึ้นนะคะ
นะครับ มันเพิ่มขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งคือถ้าเป็น Forza เนี่ยมันขับในเมืองใช่ไหมครับ แต่ เอ ดี วี เนี่ยมันใช้ลุยได้ไง มันเป็นเอส
ค่ะ
ยู วี
ใช
อืม
Bike นะครับ
่
มันก็เลยต้องทำให้แบบระยะยุบมันอะแบบ
อืม
แน่นอนในอันนี้ตอบโจทย์พี่เลยใช่ครับ
คือสมบุกสมบันนิดนึง
ถ้าเกิดว่าเฮ้ยลุยไปไล่ไปนาอะไรอย่างงี้ได้
ใช่
อุ้ย
<laughs> อ่ะต่อมาครับผม
ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะแอดมินมาดูด้านหลัง
ครับ
นี
ด้านห่ลัง
ท่านผู้ชมมาดูด้านหลังกันเลยนะคะ
เป็นโช้ค โชว่านะคะ
ครับผม
โช้คหัวกลับ
โชว์
upside down ของโชว่า
ว้าว
อ่า
โช้คด้านหลังนะคะ เป็นโช้คซับแทงคู่ นี
อื่ ม
เหมือน sub tank ตรงเนี้ยมันจะใหญ่กว่าเดิมด้วย
ใช่ค่ะ
เออ นั่นหมายความว่าแรงอัดเขาเรียกว่าเป็นพวกแก๊สข้างในอ่ะ มันจะช่วยได้ใช่ไหมครับ ระยะยุบของมันเฮ้ย
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้
ด้านหลังนะคะ เพิ่มระยะยุบได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตรเลยอ่า
นั่นหมายความว่าข้างหน้ากับข้างหลังไม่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 เท่า
ไม่เท่ากัน
ใช่
กันนะครับ
ด้านหลังนะคะจะเพิ่มระยะยุบได้เยอะกว่า
เออ
แล้วก็ตัวนี้นะคะส่วนสูง
ส่วนสูงจากพื้นอ่า
นี่จากพื้นนะคะ ใช่จากพื้นขึ้นมา
ครับ
ถ้าเกิดว่าอุปสรรค ขวางข้างหน้านี่ก็คือ
โดดข้ามไปได้เลยนะคะ
โดดข้ามไปได้เลยนะคะ
ถ้ามีคนเอาไปเทียบกับ Forza Forza ก็จะตัวเขา
อ่า
มันจะห่อกว่านิดนึง
เรียกว่าอะไรครับต่ำกว่าอ่าแล้วก็
นิดนึง
ใช่ค่ะ
ถ้าเอาไปเทียบกับ เอ ดี วี ของต่างประเทศเห็นบอกมานะครับว่าของเราก็ปรับมาให้สูงกว่า
ค่ะ
ค่ะ
สูงกว่าของของต่างประเทศด้วยเพราะ
ใช่
ที่จะเป็นเจ็ดห้าศูนย์
ว่าดู ไม่ไม่ใช่ฮะคือรุ่นสามห้าศูนย์นี่แหละแต่เราเอาเขาเขาเรียกว่ามาปรับให้มันสูงขึ้น
สามห้าศูนย์เหมือนกัน ค่ะ
นะครับกว่าของของที่ต่างประเทศอยู่นิดนึง
อ
สูงกว่านิด
อ่
ื
นึง
า
ม
นะครับเพราะว่าทางบ้าน
แต่เหมาะกับคนไทยแน่นอน
ใช่เหมาะกับคนไทยแล้วก็เหมาะกับพื้นที่ที่เราไปใช้งานของคนไทยมากยิ่ง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าระระยะห่างของเขาเนี่ย
ขึ้นด้วย
ระยะห่างจากพื้นนะคะสูงสุดถึง
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรเลยนะ
อ
โอ
คะ
ืม
้นะครับร้อยห้าสิบห้า
โอ้โหช่วงล่างแบบว่า
ใช่
เลิศมา
สิบห้า
ใช่
กล้ำมาก
เซนเนาะ
แบบเหมือนถ้าเราเจออุปสรรคแบบสูงๆเนี่ยเราก็ผ่านไปได้
เออ เอาเป็นว่าลูกระนาดบ้านเรา
ว้าวว้าว
ใช่ลูกระนาดบ้านเรานี่สบายมากๆนะค
เนี้ยเออ เออ
เฮ้ยแต่ผมแอบเห็นเบาะครับพี่ส้ม
ะ
กว้างมาก
มันกว้างเท่าเท่ากันกับ Forza เลย
อื
เนาะดังนั้นเนี่ยก็ขึ้นขึ้นได้เลย
ม
เปิดดูได้ไหม
สบาย
แต่
ใช่
คะ
เปิดดูได้ครับเปิดดูได้
รู้สึกตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะพิเศษนะคะน้องต้า
ครับผมมัน
มันแบบป้องกันมากเลยแบบว่าคนนั่งซ้อนอ่ะ
ป้องกันอะไรคะ
เขาเรียกอะไรระบบ stop อ่ะ
อ่า
เออคือป้องกันคนนั่งหลัง
เราเบรกอ่ะ
แบบว่าสมมติว่าเราเบรกกระทันหันใช่ไหม
อ่ะเวลาเบรกแล้วมันจะไม่ไหล
ใช่ครับ
เออ
ใช่ค่ะ
ก็คือมันทำให้คนขับอะปลอดภัยเขาเรียกว่าอะไรลดภาระของคนขับโดยปกติแล้วเวลาเราเบรกอะคนนั่งซ้อนก็จะแบบเหมือน
เออ ก็จะตึ๊ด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 
เออ
ไปกระแทก
เออ
แล้วมันก็จะทำให้คน
กันกับ
อ๋อ
ขับเนี่ยอาจจะเสียสมาธิได้นะคะ
อ๋อ
อ๋อ
เออ
คือแบบ
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ตกใจเอ
อ๋อ
อ
อุ๊ย
ตกใจเพราะว่าอะไร
ตกใจคือแบบ
ตกใจ
เบรกกระทันหัน
อ๋อ
เพราะว่านี่ไงครับ
เบรกกระทันหัน
ออยเนียนไม่ได้แล้วนะ
พี่ส้ม
โดนกระแทกนะ
ออยนะ
อะไรนะคะ
คะ
ออยจะเนียนไม่ได้แล้วนะแบบไปชิดไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามันมีระบบเบรกตรงนี้นะ
อ๋อ พี่ส้ม เราไม่กลัวเพราะว่ารถของเรามีระบบเบรกแบบ เอ บี เอส
อ๋
อ่า
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
อ
มั่นใจทุกครั้ง
จริง
เฮ้ยอันนี้ผมชอบ
เวลาเบรกอืม
อ่าผมผมผมยังไงก็ชอบของ เอ บี เอส ของ Honda อยู่ดี
ๆระบบ safety มัน
อืม
ใช่
มั่นใจ
ระบบ
ครับ
นะ
safety นะคะ มั่นใจทุกครั้งระยะเบรกเลย
อ่าที่หลายๆคนรอคอยนานๆเนี่ยไม่ใช่อะไรครับเราเน้นเรื่องความปลอดภัยประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็มันละเอียดมากอะสำหรับคันนี้เหมือนพี่พี่ส้มว่าเลยเฮ้ยเขาทำมาเพื่อแบบเป็นเนินแบบอย่างเงี้ยนะครับเพื่อ
ค่ะ
เออ
ให้แบบป้องกันไม่ให้เราลื่น
มัน safe ทุกอย่างเลยนะทั้งการขับขี่นะทั้ง
อ่า safe ทุกอย่างเลยแล้วก็มัน เบาะมันกว้างมากใหญ่
ค่ะ
อยากดูข้างในอ่ะเปิดยังไงอ่ะ
จริง อยากดูข้างในเปิดแบบนี้เลยครับนี่เอ้ยเมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับตรงคอนโซลหน้าตรงเนี้ยครับเห็นบอกว่าถอดมาจาก
เออ
เอ็กซ์ เอ ดี วี ด้วยนะ
ใช่เอ็กซ์
เออนะครับจริงๆพี่ก็ไม่ได้รู้สักเท่าไหร่หรอกนะฮะ
เอ ดี วีเจ็ดห้าศูนย์เลยจ้ะ
เราเรามารู้ไปพร้อมๆกัน
เราก็จะดูไปพร้อมๆกัน
ครับผม
แต่ก็รู้แต่ก็รู้
อ่ะแต่ก็รู้นิดนึงนิดนึงนิดนึง อ่ะก็เปิดตรงนี้ครับผมคือปกติอ่ะอ่าของของเจ้าตัว Forza ก็อยู่ใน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 นี้แหละครับประกับกุญแจเหมือนกันแต่ว่าเขาเรียกว่าของเขาจะจะเรียงเป็นเป็นแนวตรง
ค่ะ
อยู่ใน
ใช่ครับแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเรียงแนวนอนนะครับก็ตรงนี้ได้เลยครับผมกด
อ่าฮะ
Fuel นะครับตรงนี้นะ Seat Fuel นะครับ
อืม
ก็กดที่ Fuel มันก่อน อ๋อ
อันนี้เปิดน้ำมัน
แม่แมวโทษดิ
อันนี้เติมน้ำมัน
ซีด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 
โอ้
นี่
ว้าว
คือแบบว่า
แบบว่า
ใต้เบาะลึกมากนะคะ
กว้างมาก
แล้วก็กว้างมากนะคะ
อุ้ยเอาจริงๆ คือแบบ ปกตินี่เราจะเห็นบางครั้งคือช่องตรงใต้เบาะรถเนี่ยจะมีแค่ครึ่งหนึ่ง
ฮะ มันมีแค่ครึ่งหนึ่ง
เออครึ่งหนึ่งหรือว่าแค่แบบก็ไม่ได้เต็มตัวในขนาดนี้แต่
เออ
ใช่ใช่
คือตัวนี้คือแบบ
พี่บอกพี่พี่บอกเลยมันมัน
เฮ้ย
เฮ้ยและอันนี้ก็
คล้าย
safe ด้วยนะ คือมันค้าง
ใช่
safe
อยู่ตรง
ไม่งับหัว
ด้วย
เนี้ยไม่งับหัวด้วยนะ
ด้วย
ไม่งั้นผม
ใช่ถ้าสมมติว่าเปิดอะไรเงี้ย
เออ
เหมือน Forza Day เลย
เอ
เหมือนเดเลยตรง
เออใช่
อ
นี้นะครับอ่าถ้าถ้าพูดถึงข้างในคือ
ใช่ใช่
Forza Day เลย
โห
ค่ะ
นะครับแต่ที่ไอ้นี่กว่าคืออะไรรู้ป่ะนี่ครับเขาซ่อนไอ้นี่มาให้ด้วย
เลิศเลิศเลิศ เอาเอาไว้ทำอะไรบ้างอะคะ
นี่ ก็เอาไว้นี่ไงครับเผื่อแบบ
อันนี้เหรอ
อ๋อเผื่อต่อแหลกแล้วก็ติดตั้งกระเป๋า
ใครอยากจะติดใช่ครับตอนแรก
ตอนแรกนี้
คือคุณไม่ต้องไปซื้อต่อเลยไม่ต้องไปซื้อ
กล่องอ
rack เข้ามาเพิ่มคือเนี่ยครับตรง
ืม
ค่ะ
เนี้ยคือถอดออกแล้วก็ต่อ rack ได้เลยเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยฮะเนี่ย
ต่อได้เลย
อืม
ฮะเนี่ยฮะ
ง่ายๆเลยอ่ะ
นี
ว้า
่
เนี่ย
ว
ต่อ rack ได้เลยนะครับ นะครับตรงนี้แต่ถ้าไม่อยากต่อก็เขาก็มีดีไซน์ที่มารองรับตรงนี้อยู่นะ
เออ เลิศ
อ่า
ครับแต่ระวังนิดนึงนะครับระวังนิดนึงคือบางทีเราใส่กระเป๋าข้างหลังเนาะมันไปติดสายมันไปติดแล้วก็กระดุมมันหลุดเนี่ยฮะเพราะว่ากระดุมมันค่อนข้างที่จะอย่างเงี้ยฮะมันค่อนข้างที่จะง่ายหน่อยนะครับ
อ๋อ เพื่อความสะดวกด้วยแหละ
เพื่อความสะดวกด้วยแหละว่าเวลาเราติด rack เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะติด rack มันก็ต้องดึงออกเลยเนาะดึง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 แล้วก็ติดแล้วก็พอเราไป touring กลับมาเราอยากจะเอา rack ออกก็
ก็ออกก็ได้
ดึงออกได้แบบง่ายดายนั่นเองนะครับอ่ะโอเค
พี่ต้ารู้ไหมว่าใต้เบาะเนี่ยเขาจุเท่าไหร่
อันนี้ตา
เออกว้างขนาดเนี้ยมัน
ไม่ทราบละเอียดขนาดนั้นแต่ว่า
เออมันกว้างขนาดเนี้ยเขาจะจุได้เท่าไหร่พี่ต้าพี่ต้ารู้ไหมว่า
ขนาด
ไม่แน่
จุได้เท่าไหร่
ไม่แน่ใจเลยครับแต่
เดาเดา
แล้ว
ว่า
อ่ะเดาเดา
คุณลูกค้าอยากรู้ไหมคะว่าเขาจุได้ที่เท่าไหร่
นี่
อ่า
ตอบเลยดีกว่า
ตอบเลยดีกว่านะคะ
เราก็อยากรู้
<laughs> เราก็อยากรู้นะคะ ความจุใต้เบาะของเรานะคะ จุได้ถึง สี่สิบแปด ลิตรกันเลย
โอ
สี่สิบแป้ดลิตรด้วย
โอ้
ใช
กันนะครับนั่นหมายความว่าเวลาไป
่
touring นี่แทบจะไม่ต้องต่อ rack แล้วมั้งพี่ส้มเนาะ
เออแค่เนี้ยก็เก็บของได้เยอะแล้ว
ก็ ก็ห่อไปเลย
ก็ห่อไป
อ่ะ
<laughs> ก็ห่อไปเลย
เลยนะคะ ก็ห่อไป
เออ
นะฮะ
เลยนะ
เอาออก
อืม
คะ
ได้จ้ะน้องอ้อนโอ้
อ่าโอเค ก็เป็นฟังก์ชันการใช้งานเนาะที่เขาออกแบบมาเพื่อ
จ้ะ
เอ ดี วี สามห้าศูนย์ โดยเฉพาะเลย
สำหรับลุยๆ
ใช
อ่
ล้อๆ
่
า
ยาวๆอ่ะนะแล้วก็
ครับผม
ค่ะ
อยากดูส่วนตรงเนี้ยค่ะแบบฟังก์ชันแบบตรงเนี้ยเยอะแยะมากมายเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่ต้าตรงเนี้ยที่พี่ต้าทำเมื่อตะกี้เนี้ยค่ะ
ครับ
อ่ะ ฝั่งนี้จะเป็นเปิดน้ำมันใช่ไหมคะ
น้ำมันใช่ครับอืม
อ่าฝาถังจะอยู่ตรงนี้นะคะ
ไม่ต้องลงจากรถเลย
ไม่ต้องลงจากรถเลยนะคะ
อ่า ครับผมแต่ว่าก็แอบแอบลึกอยู่เหมือนกันนะ
ใช
แอบลึกอยู่เหมือน่กันหมายถึงว่าตัวตัวเติมน้ำมัน
อันไหนคะ อ๋อ
เขาเนี่ยแอบลึกแอบอยู่ลึกอยู่เหมือนกัน
อ๋อเพื่อป้องกันการ safe อ่ะ
นะฮะ
อ่า
เนาะ
ก็ safe อยู่
safe นะคะ
safe safe ตัวนี้ safe นะ
ครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งก็คือการออกแบบของน้องเขาด้วยแหละว่าว่าว่าคือด้วยความที่ว่าอยากจะให้มันดูแบบดู
ไม่ชิดมากนะ
muscle อ่ะมันก็เลยต้องเพิ่มพื้นที่อันนี้ขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าก็ถามว่า
ค่ะ
safe ไหมเหมือนที่พี่ส้มบอกนะครับ safe ด้วยแล้วก็แต่ก็ไม่ไม่ถือว่าเอื้อมเอื้อมไกลนะไม่ไกลนะครับแต่ก็ลึกลึก
ก็สะดวกนะคะสะดวกเปิดปิดนะคะ
ใช่ครับ
อยู่ในนี้นะคะ
อ่า
ความจุน้ำมันความความจุน้ำมันของเขานะคะ
แล้วน้ำมันตัวเนี้ย
จุได้ถึง สิบเอ็ดจุดเจ็ด ลิตรเลยใช
สิบเอ็ดจุดเจ็ดลิตรไม่ใช่เจ็ดจุดเจ็ด
่
นะ
ไม่ค่ะ ไม่ใช่เจ็ดจุดเจ็ด
สิบเอ็ด
ค่ะสิบเอ็ดจุดเจ็ดลิตร
อ่าเจ็ด เจ็ดจุดเจ็ด นี่ดูน้อยไปแปดก็ดูน้อยไปให้
เอ็ดจุดเจ็ดลิตร
สิบเอ็ด ไปเลยเพราะว่านี่นี่น่าจะเป็นสายอ่ะเขาเรียกอะไรเป็นเป็น
ใช่สิบเอ็ดไปเลยนะคะ
touring ที่ไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย
อืม
อ่าแล้วก็ประหยัดน้ำมันถึง
อืม
ใช่
สามสิบ ยี่สิบกว่ากิโลเมตรเอ้ยสามสิบสี่กิโลเมตร
สามสามสามสิบ
โอ้โห
สามสิบสี่
กว่า
สามสิบสี่กิโลเมตร
สาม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 
ต่อลิตรเหรอคะ
ต่อหนึ่งลิตร
ใช่ครับกิโล
ต่อหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ลิตร
ถือว่าถือว่า
เฮ้ยถือว่าแบบประหยัดมากเลยนะ
ประหยัด ประหยัดมาก
ประหยัด
ถ้ารถไซส์
เลย
มากๆค่ะ
นี้สามห้าศูนย์อ่ะคือเท่านี้คือคือคือประหยัดนะครับ
สุดยอดจริงๆโอ้
อืมประหยัดประหยัด
อ่าแต่มันมันโดยเฉลี่ยนะเพราะว่าเหมือนเมื่อคืนพี่ก็นั่งดูรีวิวเขานะครับ
โห
ค่ะ
อ่าจากคนที่ใช้งานจริงนะครับพี่ส้มคือเขาก็บิดเต็มที่นะครับแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยความเฉลี่ยถ้าความเร็วที่เขาใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะ
อ่า อืม
ค่ะ
มันจะอยู่ที่สามสิบสี่
อืม
กิโลเมตรแล้วความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยมันเป็นเร็วที่เราสามารถ control บนถนนเมืองไทยได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
ถ้าเกินกว่านี้มันมัน control ไม่ได้ใช่ครับ
อันตรายใช่ไหม
ค่ะ
อ่าประมาณนั้นเขาก็เลยได้ตัวเลขนี้มานะครับส่วนตัวเลขทาง Honda จริงๆเนี่ยอันนี้ไม่ทราบโดยโดยละเอียดแต่ว่าตัวเลขที่ผู้ใช้งานไปใช้จริงๆมันอยู่ที่เท่านี้
อืม ค่ะ
อื
นะครับ
ม
ครับผม
โอเค งั้นแอดมินเรามาดูตรงหน้าปัดกันดีกว่า
อ่
อ่ามาดูด้านนี้
อ่า
า
เลยค่
นะคะ
ไงนะ
ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาต
คะ
เรามาดูหน้าปัดกันดีกว่า
เปิดไว้รอเลยดีกว่านะครับนี่
หน้าปัดเลื่อนไหมโอ้โหกว้างมาก
อ่า
แล้วรู้สึกว่ามันจะอยู่ระดับสายตาเลยเนาะ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มันมันกว้างกว่าเดิม
save ความ
ใช่
คือไม่ต้องก้มลอง
ปลอดภัยด้วยนะอืม
ไม่ต้องก้มเหมือนแบบรถทั่วไปอ่ะที่ต้องต้องคอยก้มอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยแบบขับไปแล้วก็เหลือบตานิดเดียว
อ่า ใช่ครับ อ่า
เออ
น้ำมันหมด
ได้แล้ว
แล้วก็
ยังน้ำมัน
เออ
แล้วก็ดูเหมือน
หมดกี่ขีด
อ่าแล้วก็ดูเหมือนไม่เขาเรียกอะไรครับใช้การออกแบบแบบไม่ไม่มักง่ายอ่ะไม่มักง่ายก็คือสามห้าศูนย์ของ
อ่ะ
Forza ออกแบบมายังไงอันนี้ก็ไม่ได้เอา
อย่างนั้นเลย
ใช่ไม่เขาไม่เขาจะไม่เอาของของแบบ
ไม่ก๊อปตัวเดิม
อ่าไม่ก๊อปตัวเดิม
อ่า
ฉีกมาเลย
มานะครับคือฉีกมาเลยแล้วก็ตัวเดิมอ่ะร้อยห้าสิบอ่ะมันจะมีสอง
อืม
panel จำได้ไหมฮะมันจะมีสองช่องก็คือจอแล้วก็มี
ใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เป็นไอช่อง
อ่าแถบด้านล่างแต่อันนี้ก็คือรวมไว้หมดแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อ รวมไว้หมดเลยในจอเดียวกัน
รวมไว้หมดเลย อ่าครับผม
เดี๋ยวท่านผู้ชมมาชมพร้อมๆกันค่ะด้านนี้ค่ะ ในหน้าจอนี้มีอะไรบ้างคะน้องออย
ในหน้าจอนี้นะคะเขาจะระบุนะคะ อ่ะเห็น สิบสองจุดสามศูนย์ไหมคะ
อุ้ยมีมีเวลาด้วยเนาะเออ
ใช่ อันนั้นคือเป็นเวลานะคะ แต่ว่าอันนี้คือเราเอามา test ให้คุณลูกค้าดูก่อนนะคะ
ค่ะ แจ้งเวลาด้วย
เราก็เลยยังแบบ
อืม
ยังไม่ได้ติดตั้งอะไรแบบถูกต้องเนาะ
อ่ายังยังไม่ได้ติดตั้งอะไรอย่างถูกต้องนะคะ
อ่าใช่ครับแม้กระทั่งเวลานะตอนนี้ก็ยังไม่ไม่ไม่ตรงแต่ว่าถ้าซื้อไปก็เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่ตรง
reset ให้ตาม
เราอ่า
ใช่เราเราจะ reset ให้นะคะ
พี่ส้มนะครับ ครับผม
ก็จะมีแจ้งเวลา
อันนี้ก็เป็น
ใช่แจ้งเวลานะคะ
ครับ
แจ้งอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันด้วยนะคะ ระยะกิโลที่วิ่งนะคะ
อืม
ค่ะ
อ๋อนี่ไงครับเป็น cursor ได้ด้วยตัวนี้อ่าเป็นจอยสติ๊กนี่เห็นไหมฮะเวลาเราจะ
ใช่ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ดูอะไรหรือ
แล้วก็มัน
ใน
ว่าเลือก
พิเศษด้วยนะที่ว่าเราดูอ่ะเชื่อมกับโทรศัพท์อ่ะเนาะ
การเลือกปรับอยู่ฝั่งซ้ายมือ
ใช่อันอัน
อ่า
อ่าตัวเนี้ย
อันนั้นจะเป็นส่วนของในตัวของ
เออ
รถ
อ่ารถ
RoadSync นะคะ
ซิงอ่ะ
ซิง
RoadSync สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน
มันทำได้อืม
แล้วแล้วที่ผมผมชอบคือเพราะอะไรรู้ไหมฮะมันมันมัน
ได้
มันใช้ปุ่มตัวนั้นได้
สามารถ มันโยกได้ทั้งแบบทั้งขึ้นลงซ้ายขวาในใน
แล้วฟังก์ชันของเขาจะอยู่ฝั่งซ้ายทั้งหมดเลยนะเท่ากับว่าเราปรับฝั่งซ้ายแล้วมือข้างขวาเราบิดคันเร่งอย่างเดียวเลยนะ
นะฮะ ใช่ครับก็
ใช่
โอ้
ก็ออกแบบมาให้แบบปลอดภัยที่สุดนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเขาเรียกนะครับกังวลในเรื่องของการ
โอ้โห
control รถไงครับเพราะว่า
อื
อืม
สิ่งหนึ่งที่
ม
เอ ดี วี มีก็คือความปลอดภัยเพราะมัน
ไทย
ค่ะ
ต้องใช้แบบ adventure ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็พอเขาเรียกอะไรครับมันเอ่อความเร็วมันเพิ่มสูงขึ้น ซี ซี มันสูงขึ้นอ่ะความปลอดภัยยิ่งมาอันดับหนึ่งเลย
อืม ใช่ใช่แล้ว
ค่ะ
นะครับประมาณนั้นเราจะเห็นนะครับว่า ของฝั่งขวามือนะครับ มีแค่ปุ่มสตาร์ทใช่ครับ
แทบจะไม่มีอะไรเลยใช่
สตาร์ท
มีเพียงปุ่มสตาร์ทเท่านั้นอ่าอันนี้ตัวเป็นตัวจ่ายไฟนะครับ
เออแล้วก็อันเนี้ยไฟ
ค่ะ
อ่าเท่านั้นเองนะครับ
เออ
นอกนั้นไม่มีอะไร
อ่าฝั่งขวามือ
นะฮะ นะ
นี่พี่ต้าพี่ต้าแอด
ฝั่งซ้ายมืออยู่ฝั่งนี้หมดเลย
ครับผม
มินคะมาดูมุมนี้
อ่ะกลับมาอีกรอบหนึ่งค่ะ
นี่ตัวนี้
อีกรอบหนึ่งค่ะ
อีกรอบนึงตัวนี้ภูมิใจนำเสนอมาก
เอออันนี้คืออะไรคะเนี่ย
เนี่ยค่ะ
ตัวที
ครับผม
ใช่ อันนี้คือเอ่อเขาเรียกว่าชื่อภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรนะเอ่อขอขอตัวย่อแล้วกัน
มาเดี๋ยวพี่ช่วย
เดี๋ยวพี่ช่วย
Honda Selectable เอ่อ Torque Control
เราเข้าใจแล้วขอพูดตัวย่อแล้วกันนะคะ
เออ
เป็น H อะไร
เอช เอส ที ซี นะคะ
<laughs> Honda
อ่าสามารถปรับได้สองระดับนะคะ
อืม ตัวนี้มันช่วยอะไร
ตัวนี้นะคะมันช่วยนะคะเป็นสุดยอดเทคโนโลยีที่นำมาจาก Big Bike นะคะ สามารถช่วยควบคุมล้อหมุนนะคะอ่าไม่ให้สัมพันธ์กันแล้วก็ไม่ให้แบบล้อลื่นไถลนะคะเป็นหมุนฟรี
อ๋
อ๋
อย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อก็คือเอาของรุ่นใหญ่มาใช้
อ
ใช่เอาของรุ่นใหญ่มาใส่เลยอ่า
ระดับ รุ่นกลางก็เรียกว่ารุ่นกลางเนาะเออ
ใช่ครับ รุ่นกลางตัวนี้ตัวนี้จะเป็นรุ่นกลางเพราะว่าใหญ่มันมีใหญ่กว่านี้นะครับแต่ว่าถ้าถ้าสมมติว่าเอาเหมาะๆเนาะช่วงนี้ราคาน้ำมันก็ค่อนข้างแบบเฮ้ยสูง
ค่ะ
ใช่ก็
อ่
อ่ะเออ
สูง
เอาเหมาะๆแล้วก็คนเพิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยสาม
า
อ่า
ห้าศูนย์ก็ถือว่าเป็นความเร็วที่ก็เหมือนเหมือนที่ผมบอกอะถนนไทยไม่ได้ผมไม่ได้ไป anti นะแต่มันไม่มันไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรมันมันมันไม่ได้โล่งเหมือน
สวยงาม
อ่าใช่
ค่ะ
เรียบ
ครับ ดังนั้นการใช้ความเร็วที่ที่เร็วเกินอ่ะมันก็ไม่ได้เหมาะนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อให้ซื้อตัวพันมาคุณก็ไม่สามารถปิดได้เต็ม
ไฟแดงบ้านเรา
นะฮะผมเชื่อว่าแบบนั้นนะผมเชื่อว่าเพราะว่าลองมาแล้วว่าเออมันมันมันก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันอ่า
อืม อืม
ลองมาแล้วเลยจริงๆ
แต่อันนี้ก็แล้วแล้วแต่ใคร แล้วแต่คนชอบนะฮะอันนี้
เออ
อืม
ก็แล้วแต่ดุลพินิจคนชอบนะครับ
ใช่ แต่ว่าเอ
อ่ะ
ดี วี ตัวนี้คือตอบโจทย์ทุกเส้นทางนะคะ
ค่ะ
สุดยอดจริง
เอ ดี วีสามศูนย์ รุ่นนี้นี่คือตอบโจทย์ทุกเส้นทางเลย ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบนะคะ ทางขรุขระหรือว่า
ๆค่ะ
อืม
แบบ adventure สายเที่ยวสายลุยอย่างเงี้ยนะคะเหมาะ
อืม อ่ะโอเค
ค่ะ
มากๆนะคะ
ในในฐานะคนหนึ่งที่ใช้งานเนาะนอกเหนือจากสปอร์ตแล้วก็มีเนี่ย automatic นะนะครับที่ใช้อยู่บ่อยๆนะครับ
ค่ะ
ถือว่าเฮ้ยโอเคเลย
โอเคเลย
อืม
นะครับในราคาที่เท่าไหร่ฮะพูดถึงราคาได้ยังฮะ
พูดถึงราคาได้แล้วค่ะ
ได้ยังฮะ ได้แล้วเนาะ
เนี่ยฟังก์ชัน
เออ
ค่ะ
เยอะขนาดนี้แบบสุดยอดขนาดนี้พี่ต้าบอกว่าเออราคาประมาณเท่าไหร่ดีพี่ต้าคิดว่า
ครับผม เออเขาก็เปิดตัวออกมาแล้วนะครับประมาณตัวนี้น่าจะอยู่ที่แสนเก้านะครับแสนเก้านะครับคิดว่าบวกบวกบวก
ค่ะ
อ่า
ภาษีพรบหรือประกันอะไรประมาณนี้ก็น่าจะจ่ายอยู่ที่สองแสนนิดๆอ่านะครับ
ใช่ ค่ะ สองแสนนิดๆนะคะแล้วก็พวกโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็ rate ตารางดาวนี่คืออยู่ในมืออ้อนแล้วนะคะใครที่สน่ใจนะคะก็สามารถทักเพจเข้ามาได้เลยนะคะ
อ่า นี
เพจรุ่งเรืองอินเตอร์นะคะ แล้วก็รุ่งเรืองอินเตอร์มอเตอร์ไซค์อุดรนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพร้อมตอบนะคะแล้วก็เรามีโปรโม
พร้อมตอบ
ค่ะ
ชั่นดีๆให้ลูกค้านะคะ
เป็น เหมือนเหมือนมาแอบแอบบอกแบบนี้เหมือนมีโปรลับใช่ไหมครับ
อ่า
มีค่ะมี
เป็นโปรลับ
มีโปรลับนะคะ
ค่ะอ่ะก็ถึงว่าใครสนใจนะคะ
คือ
ก็คือทักมาได้เลยนะคะ
ใช่คือ ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะว่าบางคนถามว่าเฮ้ยทำไมไม่ไม่ broadcast ออกไปสักทีว่าว่ามันราคาอะไรยังไงกันแน่
ไม่เจเออ ติดอะไร
คือราคาเนี่ยหลายคนรู้ดีอยู่แล้วว่ามันเริ่มต้นเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับแต่ที่เรายังไม่บอกเนี่ยเพราะว่าเงื่อนไขของหลายๆคนเนี่ยมันต่างกัน
ตรงไหน ค่ะ ค่ะ ต่างกันใช่
ใช่
แล้วเราอ่ะจะมี
ค่ะ
เขาเรียกอะไรครับเอ่อเป็นสิทธิพิเศษให้สำหรับเอ่อเป็นโปรลับเอาง่ายๆเพื่อ
อ่า ค่ะใช่
โปรลับพิเศษ
ที่จะให้คุณอ่ะได้รับรถไปขี่นะครับ
ใช่ค่ะ
เราไม่สามารถบอกเอ่อได้ในตรงนี้นอกจากคุณจะทักเข้ามา
บอกได้ ทักเข้ามานะคะ
อ่า standard มีไหมมี
มีนะคะ
อ่านะครับ แต่พิเศษอ่ะมันมี
ทำไมพี่แอดมีทำหน้างง
แอดมินไม่งงแอดมินอื้อ
เล่นด้วยเล่นด้วยเหมือน
ได้
อ่า
ลูกค้าไงเหมือน
ใช่
ไม่เพราะว่าแอดมินเห็นใช่ไหมครับแอดแอดอ่าหมายถึงว่าอ่าแอดมินอ่าตากล้องของเราเนี่ย
ลูกค้าลูกค้า
อ่า
เห็นเห็นว่าพวกเราทำงานกันยังไงนะครับ
ค่ะ
ถึงได้ขยันปล่อยรถซะเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
จริง ตามไม่ทันนะคะ
ตามไม่ทันฮะ
อัพรูปรัวๆ
ก็เมื่อวานเนี่ยนะครับ เอ ดี วี จอดอยู่ตรงเนี้ยนะครับสีดำ
อ่ะ
<laughs> วันนี้ก็
ไปเฉย
บ๊ายบาย
ไป
เลย
แล้ว
เลย
เออปล่อยปล่อยไปเฉยเลย
นะครับ อ่านะครับดังนั้น
เอาไม่ไม่เฉยได้ไงล่ะคะ
เลิศมาก
ก็โปรเขาโดนใจ
เอ
โปรโดนใจโปร
นะคะ
อ
ลับโดนใจ
โปรลับโดนใจ ใครอยากรู้ทักแชทมาได้เลย
รีบๆทักแชทลับเข้ามาแล้วกันนะ
อ่าทัก
ค่ะ
ครับเดี๋ยว
แชทเข้ามาได้เลย
เดี๋ยวต่อให้เออ
ค่ะ
เมื่อวาน
ครับ
อ่ะ
นี้แอบไปดูงานมอเตอร์โชว์มา
แอบไปดูงานมอเตอร์โชว์ที่มอเตอร์โชว์เลยเหรอครับหรือว่า
ตัดหน้าจอมือถือสิ
หน้าจอมือถือ
เออเราก็เปิดประตูเลมอนเข้าไปนะ
ครับผม
ต่อคิวจองกันนะคะคือมันเสียเวลามากๆเลยที่ไปต่อคิว
คือ
คือมัน
จองแล้วมันไม่ได้ทุกคน
มันไม่ได้
มันไม่ได้ทุก
เออมันไม่ได้ทุก
เออเพราะว่า
คน
คนเลย
ตัวเนี้
นะครับ
นะคะ
ยเขาก็ผลิตออกมาจำกัดด้วยนะคะก็คือ
ผมคิดว่ามันก็เป็นการตลาดไงว่าอ่าโอเคเดี๋ยวลองดูก่อนว่าเฮ้ย
อืมอืมอืม ดึงดูดความสนใจ
โอเคหรือเปล่าชอบไหมถ้าชอบเนี่ยเดี๋ยวจองมาก่อน
ค่ะ
จองมา
ก็อ่
ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อนแล้วก็มานั่งคุย
า
เดี๋ยวปล่อยให้เออแต่ว่าใจเย็นๆใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่รุ่งเรื่องอินเตอร์ของเรามีมีมาพร้อม
ก็เรื่อยๆคือเปิด มีพร้อมค่ะมีพร้อม
มีพร้อมเฉพาะรุ่น Racer เนาะนะครับ
ใช่ค่ะใครที่สนใจก็เราก็หลังจากนี้ก็สามารถพร้อมปล่อยแล้วก็สามารถจองได้นะคะที่
อ่า พร้อมปล่อย อ่าพร้อมปล่อย พร้อมปล่อย
สามารถจองได้แล้วนะคะ
กับเรา
สินค้าพร้อมส่งนะคะสินค้าพร้อมส่งเลย
อ่าที่รุ่งเรืองอินเตอร์นะคะ ใครที่สนใจก็
ใช่
จองได้นะคะ
นะครับพร้อมปล่อยหลายๆหลายๆ
หลาย
เนี่ยพี่ต้า
หลายๆคันหลายๆคน
ๆอ่า
หลายๆคัน
รู้สึกว่าอยาก
ปิดไหมคะมันจะเปลืองไหม
อยากสตาร์ทอ่ะ
รู้สึกว่า อยากสตาร์ท
อ๋อ
อ๋อ
อยาก
แล้วว่าอยากฟัง
อ่า
สตาร์ทอ่ะ
เสียงแล้วว่ามันแบบ
อยากฟังเสียงใช่ไหม
เรามาปิดท้ายกัน
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ด้วย
เพราะว่า
เลยไหม
การฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ออนฟังมาแล้วคือ
เสียงกันดีกว่า
เออ
มันบึ้มมาก
อ้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนปิดท้ายขอบอกก่อนใครที่ซื้อตัว
อ่ะ
Racer
อ่า
เราเรา
อ่ะน้องอ้อนน้องอ้อนน้องอ้อนมีของขวัญมาบอก
ขอโพส
อ่ามีมีมีนะคะใครที่อันนี้จะเป็นตัวแต่งนะคะ
อ่ะ
ใครที่ซื้อตัวแต่งนะคะ
ใช่
เราก็จะมี
อ่า
อุปกรณ์ให้นะคะ
อุปกรณ์นั่นแหละครับนั่นแหละ
ตัว
จิก
ตัวแต่งนะคะ
จิกจิก
อ่า
ในกล่องให้แบบนี้เลยนะคะตะกล้องมาด้านนี้ค่ะ
นี่
ก็จะเป็นชุดท่อนะคะชุดท่ออันนี้จะเป็นของ
ชุดท่อ เอ ดีวีเลย
เอ่อเอ ดี วี คือตัวจริงเลยตัว standard นะคะ
ตัวตัว standard อ่า ที่เราไม่ได้เปลี่ยนท่อนั่นหมายความว่าตัว Racer ตัวเนี้ยมันเพิ่มท่อเข้ามาด้วย
ใช่ค่ะ เพิ่มท่อให้ค่ะ เพราะว่ามันมันก็เป็นแบบก็เรียกว่าชุดแต่งอะเนาะอ่าแต่ถ้าใครที่แบบอยากเปลี่ยนให้มันเป็นแบบธรรมดาอะไรเงี้ยเนี่ยค่ะ
อ่า อ่าใช่ครับ
เราก็มีให้ตรงนี้นะคะ
อ่า เอ้ยดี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 น่าสนมากนะครับ
อ่า ใช่ ค่ะ ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ เรามีจัดกล่องให้แบบนี้เลยนะคะ
อ่ะ เราเราคง เราคงจะไม่ได้ยินเสียงท่อเดิมเนาะเรามาดูเสียงท่อแบบ
อ่า อ่าอัน
เรา
ไอ้
นี้เป็น
มาท่อใหม่
นี่ดีกว่า
ท่อแบบท่อแต่งดีกว่า
กัน
อยากลองลองลองขึ้นไปแล้วก็ลองสตาร์ทได้ไหม
อ่ะเชิญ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 
ได้ค่ะพี่ต้า
เชิญค่ะเชิญเลย
เชิญค่ะ
เอานะ
ค่ะ
เชิญพิตตี้ด้านหน้าค่ะพิตตี้ด้านหน้าค่ะพิตตี้ด้านหน้า
เอานะ เอานะ
จังหวะนี้ก็เต้นไม่ได้อีกแหละมันบึ้มบึ้มบึ้มไงก็ไม่รู้
ฝากฝากฝาก
เหรออุ๊ยเราต้องหลบท่อนะเราต้องหลบท่อ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะพบกับนะคะ
นี่ นะครับเอาเลยนะ
ใช่เราจะพบกับพี่ต้านะคะ
เอาเลยค่ะ เอ๊ะ
เอ๊โอ้โห
ไปดีกว่า
เสียงเสียง
จริง
อย่าไปจับ
<laughs>
เอ๊ะเป็นไง
มันไม่เหมือน เอ ดี วี อ่ะเข้าใจปะเสียงอ่ะ
มันไม่เหมือน เอดีวี
เสียงไม่เหมือน เอ ดีวี
เสียงมันไม่เหมือนเอ
เออ
ดี วี อ่ะเอาจริงๆมันแน่น
มันแน่นมากมัน
มันแน่นมาก
เออ
แน่นมาก
มันมัน
ปังมากเลิศมาก
มันเล้าใจ
แน่นเหมือนออยเลยนะคะเสียง
<laughs> มันเล้าใจท่อเนี่ยท่อเนี่ยสองหมื่นแค่ท่อนี่ก็สอง
เออ สองหมื่น
อ่ะคุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมนะครับรุ่นตัว Racer อ่า Edition Urban Racer Edition เนี่ยทำไมถึงแพงกว่า
อ่ะ
ค่ะ
เอ่อ Road Sync ทำไมถึงแพงกว่า Touring Edition นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวท่อเนี่ยนะครับเขาทำงานร่วมกันกับนี่เลยครับยี่ห้อโยชิมุระนะครับซึ่งใครเล่นท่อเนี่ยมันคือบึ้มบึ้มอยู่แล้วตัวนี้
อื ม
แล้วตัวนี้นะคะเขา
นะครับ
คนที่เขาชอบแต่งเขาจะรู้กัน
ออกแบบมาให้สำหรับเอดีวี
อ่า
ว่ายี่ห้อนี้มันเป็นยังไงเนาะ
สามห้าศูนย์เท่านั้น
อ๋อ ตัวนี้คือเท่านั้น
เท่านั้นเฉพาะเอ
อ่านะครับ
ดี วี สามห้าศูนย์ เท่านั้นนะคะของตัวนี้นะคะแล้วก็โอ้โหชุดแต่งอะไรที่มาแบบเต็มคันรถแบบนี้สุดยอดจริงๆ
โอเคงั้นต้องรีบจัดแล้วล่ะ
อะไรกัน
อะไรกันครับ อ่ะโอเค
อะไรกัน
ใน
บอกแอบแอบคิดอะไรกับพี่จิ๋วหรือเปล่า
ในส่วนของการ เอ่อวันนี้นะครับในส่วนของการพรีวิวนะครับ เราก็คงจะเขาเรียกว่าให้หลายคนได้ดูอย่างแบบเขาเรียกว่าละเอียด
ค่ะ
ประกอบการตัดสินใจ
อ่าประกอบ
อ่า
นะ
การตัดสินใจนะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าคนที่อยากได้รุ่นนี้นะครับรีวิวเนี่ยมีเป็นร้อยเป็นพันอยู่แล้วเนาะพี่ส้มเนาะการใช้งานใช่
ประกอบการตัดสินใจ เป็นแสนเป็นหมื่นรีวิวแล้วจริงๆ
เป็นหมื่นรีวิวอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นการรีวิวของเราเนี่ยมันน่าจะเป็นการรีวิวสำหรับคนที่อย่างอย่างอย่าง
อยาก
เขาเรียก
คืออยากใช้
เริ่มต้นเริ่ม
อยากใช้อยากขายอ่านะครับแล้วก็อยากเอ่อมอบโปรโมชั่นดีๆ
แล้วก็สนใจจริงๆอ่า
ให้หลายคนเนี่ยได้เข้ามาดูกันที่รุ่งเรืองอินเตอร์
ค่ะ
ไม่บอกจำนวนนะครับว่ามาเท่าไหร่สำหรับรุ่งเรืองอินเตอร์แต่บอกไว้ก่อนว่ามาเถอะเดี๋ยวได้แน่อ๋อใช้แน่นอนไม่ได้เนาะมาเถอะ
มา ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามาแล้วคือ
มาคุยกันอ่า
ใช่
มาคุยกันก่อน
นะครับผม
เปิดจองก็คือต้องรอนิดนึงนะ
นะคะ
ใช่นะครับสำหรับ
คะ
เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ เพื่อไปให้อ่าเขาเรียกนะครับไปอ้อนคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ ใช่ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
<laughs> ไปอ้อน อ่าไปอ้อนคุณภรรยานะครับบางคนบอกว่าพี่ผมเข้ามาแล้วนะ แต่ภรรยาผมไม่อนุมัติอนุมัติลีดลีดหนึ่งสองห้า <laughs> ผมก็มีผม
โอเค ลีดหนึ่งสองห้าเราก็พร้อมส่งนะคะ
เออผมก็มีเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยโอเคงั้นงั้นเลือกที่ภรรยาดีกว่านะครับ คุณพี่ครับอะไรอย่างเงี้ย
ผู้อนุมัติเนาะ เอาเป็น
อ่ะ
อย่าขัดใจนะคะ
ว่าก็กดไลค์กดแชร์ไปเรื่อยๆนะคะเผื่อจะเข้าตาใครสักคนหนึ่งนะ
ครับผม
อ่
คะ
โอเค
า
สำหรับวันนี้นะครับพี่ส้มต้านะครับน้องออยน้องอ้อนนะครับคงต้องขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
ลาไปเท่านี้ก่อนสำหรับการไลฟ์นะครับพรีวิวตัว เอ ดี วี สามห้าศูนย์
สามห้าศูนย์
ใครที่มีคำถามเนาะ
ค่ะ
หรือว่าอยากทราบหรือว่าเรารีวิวไม่ครบเท่าไหร่ มุมไหนอยากให้ดูอยากให้อะไรประมาณนี้นะครับ รถจอดอยู่นี่อยู่แล้ว ตัวจริงจอดอยู่นี่อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรานะครับคุยกับคุณแล้วก็ส่งภาพส่งวิดีโอส่งแบบเขาเรียกอะไรครับ
ค่ะ
แบบ real time อ่ะอยากดูตรงไหนบ่อกมาได้เลยนะครับพวกเราก็เป็นหนึ่งในเจ้าของแอดมิน
ใช ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่เจ้าของ
เป็นผู้ดูแล
เออ
เป็นผู้ดูแลนะคะเป็น
เป็นผู้ดูแล เออเป็น
นั่น
ผู้ดูแล
ผู้ดูแล
แหละนะครับอ่าบอกมาได้เลยทักเข้ามาที่เพจรุ่งเรืองอินเตอร์ได้นะครับ
อยากได้จุดไหนอืม
แล้วก็รุ่งเรืองอินเตอร์มอเตอร์ไซค์ก็ได้
สายอุดร
ค่ะ
หรือว่าผ่านทาง เอ็ม พี เอช Speed
ปีดก็ได้
ก็ได้เหมือนกัน
เป็นรถมือสอง
นะคะ
นะครับ
ของเรานะคะ
ใช่นะครับยินดีมาก
ค่ะ
ๆเลยนะครับ
ยินดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ อ่ะ
สะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อกันเข้ามานะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนแล้วก็รุ่งเรืองอินเตอร์ก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบพระคุณที่
ครับผม ลาไปแล้วจริงๆ
ไป
<laughs>
จริงๆ
สวัสดีคร
ขอบคุณที่ติดตามและรับ
ค่ะสวัสดีค่
ับ
ชมค่ะ สวัสดีค่
ะ
บ๊ายบายครับ
ะ
อยากไปทำอะไร ทำ อยากไปไหน ไป อยากจะออกไปท้าทาย ทำไมต้องรอ New เอ ดี วี สามห้าศูนย์ Wait for no one.